มาดิได้หมด ได้หมดนะมาลอด โหโดดหนีเลยอะ โหถ้ามาลอดจะโดดขนาดนี้นะเว้ย นี่ยิงไปยิงไปโอ้โหตายด้วยครับเจ๊เคเมื่อกี้เรียบร้อย ulti ครับดูดูนาคอสตายไอคอนไอคอน เรียบร้อยตายหมดครับมาลอดมันจะกระโดดมาทำไมนะนี่ดูครับโอ้โหโอ้โหมาลอดตายไปละบ๊ายบาย โอ้ได้ kill ฟรีครับได้ kill ฟรียิงสวน ไหนใครห้าว ฮะ อ้าวที่ยิงนาคอสตายพอดีเย็ดเข้ที่นาคอสมึงดวงซวยอ่ะซุ่มตรงนั้นอะ ออกมาช่วยปืนกันครับเรียบร้อย ulti โอ้โห double tap โอ้โหนาคอสบอกอ้าวเลยโอเคไอคอนไอคอนไอคอน เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละคร Gildur นะครับ ซึ่งผมเห็นหลายคนขอกันมานะครับสำหรับ Gildur นะครับมาเรามาดู item กันครับ นี่เลยนะครับ item ที่ผมจัดนะครับเป็นเซตนี่นะครับเวทแรนะครับ แต่ก็ถ้าถามว่าจะออกเกาะ heal มาทำไมก็ Gildur นะครับเป็นแท้งนะครับต้องมีความอื่นนิดหน่อยนะครับแต่เซตนี้เป็นเซตเวทแรงนะครับเพราะว่าเวลาหลังเกมเนี่ยถ้าเราไม่มีความอึดเนี่ยเราจะไม่ได้ยืน ulti ครับ คือผมจะอธิบายว่า คือถ้าเรามี damage เวทแรงเยอะๆเนี่ยแต่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องมีความอึดด้วยนิดนึงโอเค นี่นะครับอันแรกผมจะเป็นลูกแก้วนี้นะครับแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็นี่นะครับบวกพลังเวทสองร้อยก็ จอกอดเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็นี้ครับ Blue Stick ครับแล้วก็คาถาครับคาถานี่พลาดไม่ได้เลยครับ skin ติดตัวนี่เจาะเกราะตั้งสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันสุดท้ายก็เป็นเกราะฮิวนะครับโอเค เรียกได้ว่าเซตนี้เป็นเซตที่เวทแรงมากๆครับเวทนี่ประมาณโอ้โหพันกว่านะ พันห้านั้นถึงไหมถึงนะครับผมว่า ไม่รู้แต่แรงมากครับเซตนี้ ตอนแรกผมจะเปลี่ยนออกเป็นออกสมุนนะแต่ว่า ออกเกาะฮิวดีกว่าครับเพราะว่าเป็นแทงนะต้องการความอื่นนิดหน่อย โอเคเรามาดูส่วนของ rune นะครับ rune นะครับผมจะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพลังเวทบวกเจ็ดสิบเจ็ดครับ พลังชีวิตบวกเจ็ดร้อยห้าก็ลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งแรงมากๆ โอเค rune สีแดงนะครับผมใส่ rune นี่เลยครับพลังเวทบวก ห้าจุดสาม ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ rune สีม่วงนะครับใส่เป็นพลังชีวิตบวกเจ็ดสิบห้านะครับใส่ทั้งหมดเหมือนกันครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ rune พลังเวท สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ลด cooldown ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับโอเค จะบอกว่า rune เวทผมนี่แรงมากครับดูดิพลังเวทบวกเจ็ดสิบเจ็ดเลยอ่ะ มีพลังชีวิตอีกตั้งเจ็ดร้อยแล้วก็ลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ไอ้ลด cooldown นี่สำคัญมากครับโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ มา Gildur นี่ถ้า ulti โดนผมว่าโกงมากเลยครับ เพราะว่ามันทำให้ stun ด้วยไง แต่ก็มีตัวหยุด ulti Gildur เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องเปิดให้ระวังระวังหน่อย ไปครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่ทำทีละตัวอยู่นะ มาคลิปนี้เป็น Gildur สายเวทแรง เรียกว่า Gildur นี่ยิงที stun นะครับ คือยิงโคตรแรงอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ แบบ skill สอง stun อ่ะ เนี่ยดู rune ครับ โอ้โห พลังเวทหมดเจ็ดสิบเจ็ดเย็ดเค แล้วคุณดาวเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตเจ็ดร้อยก็เรื่อง rune เรื่อง item ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ แล้วจะมาเล่นบัตเตอร์ไฟกับนาคอสอะไรสองคนเนี่ยเออโอเค เปลี่ยนตัวแล้ว skin ที่ผมเอามาเป็น skin heal นะครับ เพราะว่าเอามา heal ให้เพื่อนครับ ตอนแรกกะจะจะเอา blink อยู่ไงแต่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามี Gildur มี skill พุ่งอยู่แล้ว โอเค เกมเริ่มแล้วครับ จะสังเกตนะครับ เวทผมนี่แรงมากครับ แรงกว่าอิลูเมียฝั่งนู้นนี่ครับ ดูดิพลังเวทเริ่มต้นมีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยครับอิลูเมียมีแค่แปดสิบเองนะครับ ออกของเท่ากันนะครับ นี่ครับ ดูจากเวทต้นเกมแล้วน่าจะเยอะเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็นี่ครับ ถ้าหลายคนยังไม่รู้ว่า rune มันโกยังไงก็โกอย่างนี้เนี่ยครับ แค่เวทนี่ก็นำเขาขางแล้ว โอเคเราการให้นาคอครับ โอเค ยืนเลนละ จริงผมอยากยืนเลนบนนะ เพราะว่าปืนปืนไม่ยืนกลางไง เพราะว่าปืนไม่ยืนกลางผมเลยต้องยืนแทนครับ เพราะว่าตัวนี้มันเอาง่ายคือแบบ mage ต้องมายืนกลางครับ ซึ่งทีผมแม่งกู mage อยู่คนเดียวเอ้ยไม่ใช่แท้งแท้งสายเวทอยู่คนเดียว <laughs> mage หรือว่าปืนก็ได้มายืนกลางครับ เพราะว่า อธิบายไม่ถูกว่ะช่างมันไม่เป็นไรครับ เรายืนกลางก็ได้ครับ การยืนเลนก็สำคัญนะครับ อย่าแหลมอย่าข้ามน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าคุณข้ามน้ำอย่างเงี้ย คุณจะเล่นเป็นแทงหรือเล่นเป็นตัวอะไร มันก็ฆ่าคุณได้นะครับ เพราะว่าเวลามันโถมเนี่ย มันโถมทีสามสี่คนนะครับ เอาง่ายๆคือสี่คนลุมคุณอะ ลุมคนเดียวก็ต้องฆ่าได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าล้ำน้ำนะครับ อย่าข้ามน้ำ แม้คุณจะเป็นแทงที่ตัวอึดอึดแค่ไหนก็อย่าข้ามครับ ช่วงจังหวะมังกรเกิดนี่แหละครับ ต้องระวังตอนนี้ โอเคเราก็จะไม่ข้ามนะครับ สังเกตจาก mage ฝั่งนู้นก็ได้ mage ฝั่งนู้นยังไม่ข้ามเลย เมื่อเราเป็นแท็กเนี่ยเราเข้านิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่ ข้างบนบวกกันแล้วครับ โอ้โห คอทุบใหญ่ เอาทุบใหญ่ เอาวัววิ่งเข้าไป อืม ถ้าวิ่งไม่ช่วยไม่ได้ครับ เคลียร์ creep ก่อนครับ แม่อย่าไปยืนในบนก็เพราะอย่างนี้แหละ มาเดี๋ยวไปช่วย กลางไม่มีคนยืนก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยนาคอสตีมังกรเหรอวะเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคโทโร่เราถ่ายไปแล้วครับ เอ้ยนาคอสมันตีมังกรแน่เลย เมื่อกี้เห็นแวบๆครับ ไหนนั่นไงว่าแล้วมันต้องตีมังกร ไม่ให้ตีหรอกไม่ให้ตีอ่ะเอาดิเอาดิ โอเคค่ะขวานนาคอสสำเร็จครับ คือแบบทีมกูไม่ได้มังกรทีมมึงก็ต้องไม่ได้มังกรเหมือนกันอ่ะ <laughs> วิธีการมังกร ศึกชิงมังกรเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยในป่าเปล่าวะ เช็คก่อน ไม่รู้เมียอยู่กลาง ถ้าตอนนี้จะตีก็รีบตีเลยนะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เช็คป่าก่อนครับโอเคมันอยู่กลางสองอะ ตรงโน้นอีกมาวัวเรากันกันมาไอ้นี่แหละเฮียคอเนี่ย โอเคกันให้เพื่อนตีมังกรครับ เดี๋ยวเราไปช่วยตีแหมแม่มีการมาอันติรับมังกรเนี่ยนะอิลูเมียโอเคได้มังกร อดรับไปดิ เอาไอ้คอนอะไรไอ้คอน ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เออ ตัวทำ damage เราไม่อยู่ครับตัวทำ damage เราถอยกลับไปแล้วปืนก็อยู่ปืนยืนอยู่ล่างอยู่นะครับ เอาเฮ้ยมึงเข้าไปในนั้นเลยเหรอวะ นี่ก็แสบจริงๆเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้คอนี่ก็วิ่งจังเลยนะแหม ทำอย่างกับเป็นบ้าน แหมไอ้คอน แต่เอามันไม่ลงหรอกครับคอมี ulti ไง ไม่ ulti ก็มันทำให้วิ่งเร็วอีกอะไล่ยาก โอเคเราจะไม่พยายามไม่ข้ามน้ำมากเกินนะครับแล้วก็ถอย อยากจะบอกว่าของนี่สูสีกันมากนะ อาจจะเป็นเพราะทีมเราโดน first blood ด้วยไง เคบนสอง วัวยืนกลาง เคลียร์บนสองเลยอะ ไอ้เหี้ยอีลูเมีย ulti อีกอะ มามาต้องไปช่วยแล้ว โอเคไวโอเลตไถล่างอยู่ไปบน แจมสักหน่อยไอ้เฮียยอนเนี่ยตัวดีเลยอืมไอ้คอนไอ้คอนอะไร โอเค แม่สงสัยมันก็ไม่กล้าบุกบุกเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมเรานี่แบบ fighter นี่สามคนเลยอะแต่ลิงก็ไม่อื่นนะแต่ลิงมันหนีได้ไง เรียกว่าการเวลา team fight นี่เรามันทีมมันจะลำบากครับ อ้าวเฮียคอนนี่อีกละไอ้คอนมึงมาเหม่ออะไรฮะแหม ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็มีลด cooldown ครับแป๊บเดียวเดี๋ยว ulti เราก็ใช้ได้อีกรอบแล้ว ยิ่ง late game ulti ยิ่งรัวๆ โอเคล่างแตก อิลูเมียอิลูเมีย เฮ้ยมังกรเกิดแล้ว มามามา เฮ้ยเมื่อกี้มันได้มังกรไอยอนแล้วกัน ไอยอนมาเอาไอยอนดิเพื่อนเออนั่นแหละไถไถไถมีคิวมีคิวมีคิวนั่นแหละเรียบร้อยโอ้โหได้ค่าด้วยมาไอ้เฮียคอนมึงอีกตัวมึงอีกตัว ไอ้คอนมึงไม่ต้องหนีเออเออไอ้นาคอสไอ้นาคอสอีกคน โอเคหนีดีกว่าครับมันจะสู้ไม่ได้นะไม่มี damage เลย เออ โอเคโอ้โหปืนถ่ายป้อมฟรีไปนู่นเลยครับ ไอ้เฮียเยเคพวกกูบวกกัน แสนลำบากเฮียปืนมึงดันป้อมเพลินเลยสัส โอเคก็ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เราบวกกันคนน้อยกว่านะ โหเฮียป้อมแตกแล้วครับล่างปืนถ่ายอย่างเดียวครับ อะไรวะได้กรเคละเออเค อ่ะไอทาร่า ulti โอ้โหแรงครับคือ skill เรา skill สองเรานี่แรงมากเลยนะครับขนาดของยังไม่ครบอ่ะ โอเคเราการบนก่อนครับ อะไรทาร่าทาร่าฮะอือหืออือหือ ช็อกกันดิช็อกกันดิช็อกกันดิกูแรงอ่ะกูแรงเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอือหือแค่นิดเดียวครับ โอ้โหเสียดายเสียดายไอยอนมาเติมแล้วครับ เสียดายครับ โอ้โหเวทแรงมาก มามามา อะไรเจอกระโดดอะไร โอเคอันติมาละ จะบอกว่าเวทเรานี่โคตรแรงบอกเลย อิโรเมียยินกลางเหรอวะ เฮ้ยป้อมก็ไม่มีนะนี่จัดแม่งหน่อยนี่อิลูเมียเนี่ย จัดแม่งหน่อย โอ้โหไม่ทันอะ หลังอีก โอเคทันครับเออโอ้โหไม่ทันโดนล้วงครับ โอเคเกิดมาแล้วครับแหมเมื่อกี้โดนล้วงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไวโอเลตยิงได้อยู่ครับโอเคเราก็ได้ assist มานะ มามามา เวทเริ่มแรงแล้วเวทสี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ยแรงกว่า mage อีกอะ เคจะเอาแรงไปไหน ไอคอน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 โดน ลอยครับคิวไอคอนได้ครับ จะบอกว่ามันแรงไง โอเคเคลียร์คลิปก่อนครับ ป้อมล่างโดนดัน เนี่ย ไหนเวลาเล่น Gildur นะเวทแรงนี่มันสะใจจริงเว้ย เฮ้ยอย่าพึ่งเพื่อนใจเย็นดิวัวโอ้โหโถเป็นคนเดียวเลย โอเคไอ้มาหลอดเล่นน้อย มามาเอาเอาอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่ม โอเค มาเดี๋ยวรอทีมครบก่อนครับเดี๋ยวเราอันติ เอ้ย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  เห็นเห็นเห็น เอานาคอสพลาดแล้วพลาดแล้ว แหม มาตรงนี้เล่นอะไรกันตรงนี้โอ้โหยิงแล้วได้บัฟมาด้วยครับ เฮ้ยไอ้คอนไอ้คอนอยู่คนเดียวอะ อ้าวไอ้ยอนไอ้ยอนแรงนะเว้ยยอน แรงนะแรงนะ มาเดี๋ยวคิวให้เพื่อนไป บวกต่อ เอาไอ้เชี่ยคอนนั่นแหละมาหมดไส้หมดไส้ไอ้คอนไอ้คอน เฮ้ยมือดันป้อมเหรอดันป้อมเหรอปึ๊บโดนครับโดนโอ้โหโอ้โห โอ้โหหลุดไม่ได้เลยครับ เรียกว่าอันติเราก็แรงนะครับแล้วเพื่อนก็มี damage ด้วยครับสามารถเก็บได้อย่างรวดเร็วครับ รวดเร็วทันใจ ไปเพื่อนโอ้โหไม่มีมะนาวอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ มาครับตอนนี้เรามีเงินห้าพันเจ็ดร้อยแล้ว เออยิงเข้าไปยิงเข้าไป ดูครับตอนนี้เวทแปดร้อยกว่านะครับจะพันหนึ่งแล้วโอ้โห จะแรงไปไหนถามจริง โอเคตีมังกรช่วยเพื่อนตีมังกรครับ ฝั่งมันไม่กล้ามาร้านอยู่แล้วมังกรอ่ะ มาไอ้วัว ซัดแม่งเลย มาวัวเพื่อนโอ้โหเดินไหลโยกไหลซะวัว เอ้ยนาคอสอยู่นู่นอะไปจัดสักหน่อย เฮ้ยลิงใจเย็นเพื่อนลิงกำลังไปช่วยกำลังไปเสริม กำลังไปเสริมไอ้บัฟฟ้า เออนาคอสเอาไป มามามาอะไรมาหลอดอะไรนี่ยิงสวนยิงขู่ยิงขู่ ยิงขู่ เดี๋ยวปรับมุมมุมมองแบบไกลก่อน โอเคเอ้ยไม่ชอบอ่ะชอบแบบใกล้อ่ะ โอเคมามามา จะตีคองเลยเหรอวัวแหม ต้องต้องมีการยิงขู่ไปก่อนนี่ดูดูนาคอสครับโอ้โหเกือบตายครับนาคอสเย็ดเข้ นี่ถ้าพุ่งไปอันตินี่นาคอสมีโอกาสตายครับไอยอนไอยอนไอยอนก็เกือบตายครับ โอเคนาคอสเราเข้าไปแล้ว โหเรายิงแรงมากเลยนะเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดูว่าอินโดเมียแล้ว มาหลอดมาหลอดโอ้โหจุกจุก จุกเหมือนกันจุกเหมือนกัน เรียกว่ายิงแรงมากครับเชี่ยมาหลอดมันจะกระโดดมาทำไมนะนี่ดูครับโอ้โหโอ้โหมาหลอดตายไปละบ๊ายบาย โอ้ได้คิวฟรีครับได้คิวฟรียิงสวน โหสามารถฆ่าศัตรูได้เลยครับอ้าวเฮียเมนี่เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ ว่าผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรออาติมาก่อน โอ้ มาละอาติผมมาละ มาไอเมด ไอเมด ไอเมดปึ๊บปึ๊บโอ้โหโดนสะบัดอีก เฮ้ยโอ้โหไม่น่าหิวเลย มาตอนนี้ผมเกิดแล้วครับมา อยากจะบอกว่านี่เพื่อนนี่บวกกันมันมามากันไปช่วยกันไปช่วย รอแป๊บ ไหนใครห้าว ฮะ อ้าวที่ยิงนาคอสตายพอดีเย็ดเข้เฮียนาคอสมึงดวงซวยอ่ะซุ่มตรงนั้นอ่ะ ออกมาช่วยปืนกันครับเรียบร้อยอันติโอ้โห double tap โอ้โหนาคอสบอกอ้าวเลยโอเคไอคอสไอคอสไอคอสอื้อหือ เมื่อกี้ไปเล็งที่นาคอสเฉยครับ เมื่อกี้ผมก็จริงก็เล็งยิงมันอยู่นะ เออโหกิลเดอร์เนี่ยมันเถื่อนจริงๆต้องบอกว่า อ่ะเฮียดันป้อมแม่งไงเด้อ เฮ้ยเฮียยิงป้อมดิเออ โอเคเรียบร้อยครับมังกรเราก็ได้ อยากจะบอกว่าเมื่อกี้คิวนาคอสฟรีๆครับ เฮ้ยไอคอสไอคอสเออไอคอสไอคอส ยังไงครับตอนนี้อือหืออีโรเมียนี่ก็แรงเหมือนกันนะ ยิงไปยิงไป มามา แรงนะเว้ยแรงนะเว้ย โอ้โหมันอยู่ในป้อมครับ นาคอสขอ buff ฟ้าดิแหมไม่ละ มามามาตอนนี้ได้หมดครับโอ้โห อยากจะบอกว่ากิลเดอร์นี่ยิงโคตรแรง เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มก่อนเอ้ยได้คาถามาละ โอเคดูพลังเวทตอนนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆครับเลือดถึง เก้าพันห้าร้อย ของยังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเราให้ได้เกาะฮิวก่อนเราจะได้อึดกว่านี้เอ้ยเอ้ย ใคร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 แหมบิงหนีเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฆ่ามันก่อน มาดิมาดิมาดิ โอเคไล่เรียบร้อยครับ ไล่มันหนีออกไปจากคลองเฉยๆครับเดี๋ยวมันล้านคลองอะไรวะ แหมนาคอสบ่นใหญ่เลยฝั่งนู้น แหมยิงคลองพอดี โอเคตอนนี้เพื่อนข้างบนกำลังบวกอยู่ครับโอ้โหบวกอย่างอย่างเมามันครับ บวกอย่างเดียวอ่ะเฮียตีกันไปตีกันมาเฮียคอสก็ตายยากเหลือเกิน โอ้โหยิงแรงครับ มามังกรเล็กใกล้เอ้ยมังกรส้มใกล้เกิดแล้วครับ มามามาเดี๋ยวดูดิ พอยิงเต่าแล้วมันจะเท่าไหร่วะแรงวะปึ๊บโอ้โห กี่พันวะน่ะโอ้โห ฟาด เอ้ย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 อะไรยังไงยังไงยังไงมาหลอด แหม มาดิได้หมด ได้หมดนะมาหลอด โหโดดหนีเลยอ่ะ โอ้ถ้ามาหลอดจะโดดขนาดนี้นะเว้ย นี่ยิงไปยิงไปโอ้โหตายด้วยครับเจ๊เคเมื่อกี้ร้อย ulti ครับดูดูนาคอสตายไอคอนไอคอน เรียบร้อยตายหมดครับอืมสุดยอดเลยนะครับ สำหรับความแรง จี จี นะครับ จี จี โอ้สุดยอดมา แทงเลยแทงเลย จบเกมจบเกมแหมไวโอเลตพิมพ์ใหญ่เลยมึงอะ เดี๋ยว ulti ก่อนจบเกมด้วยด้วยความเฟี้ยวเฟี้ยวนี่โอ้โหจบเกมอย่างสวยงาม เป็นไง ulti แบบหยามๆอะ ตอนนี้ไวโอเลตน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะ โอ้ได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับอืตอนแรกก็นึกว่าไวโอเลตจะได้ เอ็ม วี พี ไง หลังๆเอ้ยเรานี่หว่านี่ขนาดเป็นแท้งเนี่ย ก็ถ้าถามว่าทำทำไมถึงได้ เอ็ม วี พี ก็มันมี skill สองไปโดนนาคอสพอดีครับไอ้เหี้ยกูตั้งใจเล็งแบบ คือเล็งแล้วมันยิงอีกตัวหนึ่งไม่โดนแล้วมันเฉี่ยวไปโดนนาคอสเฉยก็เลยได้ เอ็ม วี พี มาครับ <laughs> นี่ครับ kill ห้าตายสอง assist สิบยิดเค ครั้งแรกเลยที่ที่เล่นแทงก็ได้ เอ็ม วี พี เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิเราก็ได้ เอ็ม วี พี มาหลายตาละ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับแล้วเจอกันเอ้ยเรา เอ็ม วี พี โอ้โหเป็นห้าร้อยกว่าครั้งแล้วเนี่ยบาย